เอาเตะเอกเฮียอะไรวะน่ะ
ดูอย่างนี้แล้วดูอย่างนี้
ผีผี
ไอ้
เตะเอก อะไรวะเนี่ย
เอ๊ะเต้โดนแอนอีกแล้วเหรอ
เธอยืนเฉยๆก่อน
มันเป็นเงี้ย
แล้วเธอจะจุกยังไงอะ What เฮียมาแล้ว ไอ้นี่กลัวไม้จัด
เครื่องอยู่
ปั่นเครื่องกับตัวเองอยู่
เอาศึกตีไม่โดนอีกเร็วๆเดี๋ยวแทงหลังกูหมด
ถุงมือเอกมันกันผีปิดไม้เปล่าวะ
ไม่กันนะกูก็โดนปิดไม้ใส่
หรือว่ามันจะเห็นถ้ามันใช้ skill จะปิด
เอา เอา
อ้าวNamiFia
เอาอะไรอะเดี๋ยวอะไรวะอะไรวะลอยไปกับผีเหรอ อะไรวะ อะไรเดี๋ยว เดี๋ยว อะไร อะไรเนี่ย